สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ
ครับผม
เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคอกงัวทางบ้านโคกสว่างนะครับ บ้านโคกสว่าง ตำบลโคกสว่าง อำเภอสำโรง
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้อยู่กับเจ้าของคอกพอดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อช่างพร
ช่างพร
ครับผม
ช่างพรนี่เป็นช่างเกี่ยวกับ
เป็นแต่ก่อนนี่ซ่อมรถ พวกมอเตอร์ไซค์
โอ้
พวกเป็นเครื่องตัดหญ้า พวกเป็นดีเซลเล็กนี่นะ แบบเป็นเครื่องสูบน้ำสูบหยังนี่แหละ
เป็นเครื่องดีเซลเล็ก คือช่างพรนี่รับซ่อมอยู่ในหมู่บ้านนี่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
อยู่บ้านโคกสว่างนี่เนาะ ครับ ซ่อมมาจักปี
เป็นเกือบพอ 20 ปีครับ
เกือบ 20 ปี จนลูกโตเบิดแล้ว
ครับผม
<laughs> จนลูกโต
แต่ว่ามันอายุหลาย สายตาบ่ดีก็เลยหันมาเลี้ยงงัว เฮ็ดนา
โอ้ มันเกี่ยวกับสายตาเฮามันเป็นนำอายุหรือว่าเฮาเพ่งหลายตั้งแต่สมัยตะกี้
ครับ อาจจะเป็นนำอายุพร้อม
เป็นนำอายุพร้อม <laughs> เป็นเบิดซุคนเนาะ ครับ นำอายุนี่เนาะ โอ้ หลังจากที่เลิกซ่อมรถก็คือบ่ซ่อมเลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ เซาแล้วครับ
ตะกี้มีฮ้านอยู่ไส อยู่บ้านเฮาบ่
ก็อยู่บ้านนะครับ
โอ้ อยู่ในบ้านเนาะมีฮ้านรับซ่อมเลย
ครับผม ครับ แม่นครับ
คือเลิกรับซ่อมเลย
ครับ แม่น
ช่างพรกะเฮ็ดหยังแหน่ซุมื้อนี้
ช่วงนี้ก็ปลูกผักครับ ปลูกผักก็เลี้ยงงัวนี่ละ เฮ็ดนา
โอ้ ปลูกผักบ่
ครับ
หมายความว่าช่วงเบิดฝนนี่ก็จั่งสิปลูกผัก
ครับ
ลงขาย
ครับ
คือช่วงหน้าฝนก็อาจจะปลูก
เดี๋ยวนี้กำลังสิเริ่มต้น กำลังสิเตรียมแปลงไว้เดี๋ยวนี้
อ๋อ กำลังเตรียมแปลงซื่อๆ เนาะเบิดฝนพุ้นล่ะจั่งสิ
ครับ ครับ
เริ่มลงปลูกเนาะ
ครับ
อ๋อ นอกจากเตรียมแปลงไว้ปลูกผักช่วงเบิดฝนแล้ว ตอนนี้หลักๆ เลยช่างพรกะเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
ช่วงนี้เฮ็ดนาครับ เป็นหลัก
เฮ็ดนาเป็นหลัก
ครับผม
แล้วก็
ก็มาเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
ครับ
เลี้ยงงัวนี่เลี้ยงมาโดนแล้วบ่นี่
ก็ประมาณได้เกือบพอ 10 ปีแล้วครับ
เกือบ 10 ปีบ่
ครับผม
โอ้ ถ้าเลี้ยงมาเกือบ 10 ปี สมัยตะกี้ย้อนหลังไปหว่าง 3-4 ปี ช่วงงัวแพงนี่
ครับ
ช่างพรก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นนำ
ก็อยู่ ติล่ะ ครับ อยู่ครับ ช่วงนั้นก็งัวเป็น 10 กว่าตัวแล้ว เพราะว่าสมัยนั้นเนาะ เพิ่นก็ใส่อันน้ำเชื้อ อันหยังก่อน น้ำเชื้ออัน CY แหน่หยังแหน่ เพิ่นว่านะ ตอนนั้นครับ
ครับ
ดัดแปลงมาเป็นงัวไทยกระโดนเฮาเป็นบราห์มันมาเรื่อย
โอ้ก็คือจากงัวกระโดนเป็นงัวพื้นบ้าน
ตามสายพันธุ์ ครับ ครับ
เฮาก็ผสมน้ำเชื้อบราห์มัน
ครับ บราห์มัน
แม่นบ่ ช่วงนั้นแม่นบ่
ครับผม
แล้วช่างพรได้ขายแหน่บ่ ช่วงงัวแพงๆ นั่นน่ะ
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่
ก็แบ่งขายอยู่
แบ่งขายอยู่
ครับ
ได้หลายอยู่บ่
ก็บ่หลาย ตัวละ 30,000 40,000 นี่ละ
30,000 40,000 นี่ส่ำใดช่างพร
ครับ
สมัยตะกี้เฮาขาย 30,000 40,000 นี่
ประมาณส่ำนี่ครับนี่
นี่บ่
ครับผม
โอ้ ส่ำงัวแม่นี่เนาะ
ครับ แม่น
30,000 40,000
ครับ ประมาณ 30,000 กว่าส่ำนี้
เฮาเอาไปขายบ่อนหรือเขามาซื้อ
บ่ เขามาซื้อเอง
เขามาหาเบิ่งเอาเลย
ครับ
คนอยากเลี้ยงแม่นบ่
ครับ แม่น แม่น
เห็นมันเป็นกระแสเนาะ ช่วงนั้นเนาะ
คือคู่มื้อนี่ก็ส่ำนี่ก็โตละหมื่น
ใส
หมื่นต้นๆ ครับนี่
นี่บ่ งัวเถิกนี่บ่
ครับผม
โอ้
ประมาณหมื่นครับ เดี๋ยวคู่มื้อนี่
ราคา หมื่นหนึ่ง ตกแฮง สมัยตะกี้ล่ะช่างพร
ประมาณ 20,000 อยู่แต่ก่อน
มันหายไปไสเคิ่งหนึ่งเนาะ
แม่นอยู่ครับ
มันหายไปเป็นเคิ่ง เป็น 50 เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ครับ ช่างพรเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ แต่ก็ยังได้ขายเนาะช่วงนั้นเนาะ
ก็ยังได้ขายครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าข้าวนา ค่าราคามันขึ้น
โอ้
บ่ขึ้น คันบ่ขึ้นนี่ก็จำเป็นต้องได้ขาย เพราะก็รอจังหวะก่อน
รอจังหวะนี่ ครับ สิรอไปฮอดมื้อใดแล้ว
ประมาณเกี่ยวข้าวนี่ครับ เกี่ยวข้าวแล้ว
<laughs> มันอีกอย่างหนึ่งเนาะ คนเฮาก็ได้ คนทางบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
ก็คันว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิหาซื้องัวไปเลี้ยง
ครับ แม่น
เป็นธรรมดา
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารอจนเกี่ยวข้าวแล้วบ่มีผู้ใดซื้อไปเลี้ยง
ต้องได้ขาย
จำเป็นต้องได้ขายเนาะ ครับผม ช่างพร
เพราะว่ามันเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าเฮาเป็นคนเลี้ยงงัวมันเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าเฮาว่าคันสิไปตลาดเฮาก็บ่เก่งปานนั้นนะ คันไปตลาดเพิ่นก็พ่อค้าเพิ่นก็กดเอาคือเก่า เพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรนะ คนเลี้ยงงัว
เฮาเลือกบ่ได้
ครับ เลือกบ่ได้ครับ
เขาเป็นคนกำหนดราคา
ครับ เขาเป็นคนกำหนดราคา
เฮาเป็นคนเลี้ยง
ครับ
เฮาบ่สามารถกำหนดราคาเองได้เลย
บ่ครับ
นี่คือข้อเสียเปรียบของเกษตรกรไทย รวมไปถึงงัวนำพี่น้องนี่ จังซี่ 10,000 พี่ช่างพรว่าซุมื้อนี่
ครับ
สมัยตะกี้ได้ 20,000 ได้บักเถิกน้อยนี่นะครับ
แม่นครับ
นี่งัวประมาณปี
ประมาณปีกว่าๆ ปีเดือน 2 เดือนเนี่ยครับ ประมาณปีนี่แหละ
แล้วส่วนมากที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้น่ะ เป็นงัวพื้นบ้านบ่ช่างพรหรือจังได
เป็นงัวบราห์มัน
บราห์มันผสมแล้ว
ครับ ผสมแล้วครับ
โอ้ เฮาพัฒนามาแล้วตั้งแต่
คันคือตัวนี้เป็นพื้นบ้าน งัวไทยกระโดนเฮา มันเหลือตัวเดียว
ตะกี้น่ะเป็นกระโดนเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าช่างพรก็พัฒนามาจังซี่ นี่เป็นผสมแล้วแม่นบ่นี่
พัฒนามาเลยครับ ครับผม
ผสมบราห์มันแล้วนี่
ครับ แม่น
นี่เป็นงัวสาวบ่ครับ
แม่ครับ ลูกหนึ่งครับ
ลูกหนึ่ง
ครับผม
ซุมื้อนี่เขาให้หลายปานใดช่างพรประมาณนี้นี่
ประมาณบ่เกิน 14,000 15,000 ครับ บ่เกินนี้
บ่เกิน 14,000
ครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ
ว่าแม่นแม่ตัวเดียว ป๊าด ปานนั้นเนาะช่างพรเนาะ
ครับ
นี่ 14,000 15,000 นี่แม่ลูกเด้พี่น้อง ครับ บ่แม่นแม่ตัวเดียวเด้ คือเอาแม่เพียวๆ นี่ เอา นี่แม่เพียวๆ นี่ราคานี่
เพิ่นประมาณ เพิ่นว่าประมาณให้หมื่นนี่แหละ
ให้หมื่น
ครับ
ช่างพรก็บ่ทันขาย
ครับ บ่ทันขายครับ เพราะว่า
สมแล้วบ่นี่
สมแล้วครับ แม่ม่าน
โอ้ แม่ม่าน ลูกประมาณ ม่านจักเดือนแล้ว
ประมาณ 5 เดือนเนี่ยครับ
โอ้ ม่าน 5 เดือนแล้ว ครับผม พี่น้องนี่ นี่ก็เป็นงัวสูงประมาณ 130
ครับ
135 เนาะ
ครับ แม่นแต่
นี่
35 นี่ดอก
นี่ก็คือจังซี่ล่ะ งัวเถิกจังซี่ล่ะ ช่างพร ตัวนั้นก็เถิก นี่ก็เถิกนี่
ครับ
บ่ทันขายคือกัน
บ่ทันขายกันครับ
เอาไว้ขายช่วง
ช่วง
แล้ว
ข้าวนา ข้าวนามันแล้ว มันแล้วข้าวมันครับ โอ้ คือตัวนี้ก็ไปเป็นแม่บอก พ่อบอกนี่
ใช่ล่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์นี่เฮาซื้อมาบ่ช่างพร
บ่ครับ อยู่นี่ครับ เพราะมันคนละสายพันธุ์เพราะว่ามันซื้อมา
โอ้
เพิ่นซื้อแม่นมานี่
ซื้อแม่มันมา
ครับ ก็เลือกไว้ พอบ่ให้มันเป็นนั่น
เป็นคนละสายเนาะ
คนละสายครับ
โอ้ เป็นคนละสายนี่
ตัวนี้สายเนี่ย ลูกกันฮุตตัน ผสมฮุตตัน
ลูกฮุตตันบ่อันนี้ลูกฮุตตันเนาะ
ครับผม
ครับ เนี่ย ตัวนั้นก็งามอยู่นั่น ช่างพรน่ะ ตัวยืนอยู่ริมเสานั่น
ตัวนั้น ตัวนั้นลูกสติงเล่ สติงเล่ตัวนั้น
บ่
ครับผม
จักปีนั่น
ประมาณสิเข้า 2 ปีแล้วครับ
บ่ทันสมบ่
สมแล้วครับ
สมแล้ว
ครับ
สมตัวนี้บ่
ครับ สมตัวนี้นะครับ โอ้ เพราะว่าราคาอันบ่ดีก็เลยสมเลย
สมตัวนี้
บ่ ว่าจะได้เป็นตัวมา
บ่ขายบ่นั่น บ่ขายบ่ บ่ว่าราคาบ่
บ่ทันว่าครับ
บ่ทันว่า
ครับผม
เพราะว่าราคามันบ่มีเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
มันบ่เป็นราคา
ครับ
ก็หลายอยู่เด้ล่ะช่างพรเลี้ยงงัว
ครับ
นี่ โอ้ พัฒนาอยู่ เป็นงัวพัฒนาอยู่ ครับ พี่น้อง นี่คือจังซี่นี่เนาะ นี่ คู่นี้นี่เนาะนี่
ครับ
นี่ก็เป็นบราห์มันผสมแล้ว
ตัวนี้เป็นนั่นหยังก็ บ่แม่นบราห์มันหยังก็ เป็นนั่นหยังก็รุ่นสายมันอีกหยังเนาะ บราซิลบ่ หรือแม่นหยังก็
โอ้ งัวหูบ่
งัวหูสองตัวนี้
เป็นลูกกระทบ
ลูกกระทบครับ
อ๋อ เป็นงัวลูกกระทบเนาะแต่ก็ได้โค้งใหญ่
ครับ ก็ได้โค้งใหญ่
ได้โค้งใหญ่ เฮาใส่บราห์มันไป มันก็
ครับ
มันก็สิออกมาเป็น
แต่พอมันก็เป็น KF31 ลูกมัน แม่ลูกกันนี่ สมัย
นี่แม่ลูกบ่นี่
ครับ แม่ลูกครับนี่ ตัวนี้แม่ ตัวนี้ลูก
<laughs> หน้าคือกันคัก
ครับ
<laughs> สมัยตะกี้คู่นี้ก็ว่า 60,000 ได้อยู่บ่นี่
คู่นี้ประมาณ แต่คือสมัยแต่ก่อนบ่ ได้ครับ 60,000
ประมาณ 60,000 กว่าแล้ว 60,000 ขึ้นเนาะ
ครับ
นี่ โอ้ งัวเถิกหลายตัวอยู่ตอนนี้
ครับ งัวเถิกหลายอยู่ครับ
แสดงว่าแล้วเข้านี่ก็สิมีหลายตัวปลดระวางเนี่ยเนาะ
ครับ แม่นอยู่ ประมาณจักสามสี่ตัว
สามสี่ตัว
ครับผม
ได้เท่าใดก็เอาบ่ช่วงนั้น ครับ ช่างพร
ได้ช่วงนั้นเท่าใดก็เอาตัวครับตัวนั้น เพราะว่าลูกเรียนหนังสือนำแน่ก็เฮาต้องหมุน
โอ้ กะพ่อ
ครับผม
กะพ่อได้ขายงัวนี่แหละเนาะเป็นค่าเล่าเรียนของลูกๆ
ครับ
เนาะช่างพรเนาะ
ครับ แม่นครับ
ก็ถือว่าแก้ขัดได้ว่าซั่นเถาะ
แก้ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นราคา บ่เป็นราคาคือช่วงนั้นก็ได้
เพราะว่าเฮาเคยเลี้ยงนี่ เลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่ก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆ
โอ้ กะยังดีเด้ ช่างพรก็ยังฮู้จักพัฒนา ครับ ฮู้จักพัฒนา เพราะว่ามันเป็นราคาตอนนั้นแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
จังซั่นก็กระโดนเต็มคอกคือเก่าบัดนี้
ครับ <laughs> ก็พัฒนา เพราะว่าคนก็แบบว่าก็พยายามพัฒนามาเรื่อยๆ อยู่
พยายามพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ นี่ก็คือแวะพามาเบิ่งคอกงัวของช่างพรบ้านโคกสว่างนะครับ เมื่อวานพอดีพ้ออ้ายลาว อ้ายอีกคนนึงแม่นบ่ที่ว่าเลี้ยงงัวหัวหลุนน่ะ หัวหลุน
ครับ นี่ครับ อยู่
ผมคุยกับผู้ใดเมื่อวานนี่
ครับ พ่อใหญ่หมาน
พ่อใหญ่หมานแม่นบ่
ครับผม
บ่แม่นช่างพรเนาะ
ครับ แม่น คนละ บ่แม่นครับ
เห็นขี่ ครับ อันแทรกเตอร์คูโบต้า
ครับ แม่นครับ เพิ่นน่ะเป็นลุง
เป็น โอ้ ต้องเข้าไปนี่
ครับ แม่นบ่ นี่ครับ นี่อยู่นี่ครับ นี่
ช่างพรเลี้ยงจังใดนี่ ให้กินหยังแน่ในแต่ละมื้อนี่งัวนี่
ก็บ่ได้กินหลาย กินแต่เฟืองกับหญ้า หญ้าใน ตัดให้
หญ้าในปลูกไว้
ครับผม
จักไร่นะครับ
ประมาณ 3 ไร่ครับ
ประมาณ 3 ไร่
ครับ 3 ไร่นี่ถือว่าหญ้าไนถือว่าดีอยู่ เพราะว่าตอบโจทย์อยู่ เพราะว่าคันเคยแต่ก่อนเคยปลูกมาหญ้าลูซี่ พวกแพงกูหลอกแพงกูลานี่
ครับ
กับอันหญ้านั่น
เปีย
เนเปีย
ครับ
เนเปียก็บ่ทันกิน ก็ได้มาปลูกหญ้าไน ถือว่าก็ทันกินอยู่
ทันกินอยู่แม่นบ่ ครับผม ตัดแล้วมันขึ้นเร็วว่าซั่น
ครับ เถาะ ขึ้นเร็วครับ
ตัดแล้วขึ้นเร็ว ก็ให้กินเช้าแลงบ่หญ้าสดนี่
ครับ ให้กินแต่ตอนเช้า
ให้กินแต่ตอนเช้า
ครับ ยามมื้อแลงกินเฟือง
เอาที่กำลังไปตัดไว้นะ ไว้ให้กินเช้าแม่นบ่
ครับ แม่น
ตอนแลงกินเฟืองอย่างเดียวเลย
ครับ กินเฟืองอย่างเดียว
โอ้ คือมาเลี้ยงง่ายแท้
<laughs>
ก็มีแต่ตัวพี่ๆ เลยล่ะ <laughs> โอ้ เบิ่งทีหลังว่ากินเฟือง ตอนเช้ากินแพงโกลา ให้เต็มรางคือกันบ่ แพงโกลาก็ได้
ก็เต็มรางครับ
เต็มรางแม่นบ่
ครับ เต็มราง
โอ้ ราคาบ่ทันมีตัวเปิดขายเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆ ก็เป็นงัวพัฒนานั่นแหละนะครับ 18 โตได้ตอนนี้ มีงัวเถิกซะสามบ่หรือสี่
ประมาณงัวเถิกประมาณห้าตัว
ห้าโต
ครับ
ห้าโตก็ช่วงปีใหม่ได้เอาออกเบิดเบิ่งทรง <laughs> เป็นคอกที่พัฒนาอยู่พี่น้องนะครับ พาแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องชาวงัวเฮาเนาะนะครับ เป็นจังได๋ช่วงนี้นะครับ ราคาบ่มีนี่ ยังสิสู้ ยังสิพากันเลี้ยงต่อบ่ ช่างพรก็
ก็สิเลี้ยงต่ออยู่ เพราะว่าพ่อแม่เคยเฮ็ดมา
ลงกะซ่าง
ครับ ลงกะซ่างมัน
ขึ้นกะเป็นกำไรเฮาไปเนาะ
ขึ้นกะเป็นกำไร เพราะว่าเฮาก็ซื้อมาแล้ว มีแต่แม่กับลูกอย่างเดียว แบบว่ามันผสมพันธุ์มาเรื่อย
ครับ
ทีแรกก็มาเลี้ยงแค่สามตัว มันก็พัฒนามาเรื่อย มา
โอ้ เริ่มแรกจากสามตัวเลย
ครับ ก็ขายมานี่ ห้วย ขายมาประมาณเกือบพอ 10 ตัวแล้วล่ะ
โอ้
แต่ค่าพออันนี้
นี่แหละพี่น้อง ชีวิตของเกษตรกร โดยเฉพาะพี่น้องชาวงัวนะครับ มันบ่สามารถที่จะกำหนดราคาเองได้นะครับ ถึงเวลาเขาให้เท่าใด มันจำเป็น
ต้องขาย
ต้องขายนะจังหวะนะ โอ้ย
คันขากินก็กินบ่เบิดได้อ ขากิน
ก็พอได้แก้ขัดอยู่เนาะช่าง
ครับ แม่นครับ พอได้แก้อยู่ครับ
พอได้แก้ขัด เอา ขอบคุณช่างพรหลายๆ ครับ กำลังตัดหญ้าอยู่พอดีเมื่อกี้
ครับผม ครับผม
นะครับ ขอบคุณพี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชาวงัวทุกท่านนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ เช้ากินหญ้า แลงกินเฟืองนะครับ บ่ทันได้ปล่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ ยังบ่ทันปล่อยครับ
แล้วนาจังสิปล่อยลงท่ง
ครับ แม่นอยู่
ขอบคุณช่างพรหลายๆ ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
พ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ